กว่าจะมาเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์เวอร์ชั่นใหม่ดาวิกาไม่ง่าย เปิดเบื้องหลังคอสตูมซีรีส์แม่หยัว เฉลยสาเหตุทำไมต้องใส่ชุดขอมเขมร ถือว่าเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์กับซีรีส์เรื่องแม่หยัว ที่จ่อออกอากาศทางช่องวัน ที่ได้นางเอกหนังพันล้านอย่างสาวใหม่ดาวิกา มารับบทแสดงนำของเรื่อง ซึ่งภาพของใหม่ดาวิกาในคาแรคเตอร์ของท้าวศรีสุดาจันทร์นั้น ถูกจับตามองตั้งแต่ตัวอย่างแรกกับท่าพับเป็ดในตำนาน นับว่าเป็นตัวอย่างของซีรีส์ที่อิงประวัติศาสตร์ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม ที่บอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของท้าวศรีสุดาจันทร์แม่อยู่หัวองค์เดียวแห่งอโยธยา ที่จัดเต็มทั้งฉากหลังที่อลังการ คอสตูมสมัยโบราณ กับเบื้องหลังเสื้อผ้าหน้าผมที่มีสตอรี่และได้แรงบันดาลใจจากอิทธิพลของขอม และครูไก่สุดารัตน์จงดา อาจารย์วิทยาลัยนาฏศิลป์ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบและรับผิดชอบเครื่องแต่งกายของภาพยนตร์แนวประวัติศาสตร์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง กับจุดเริ่มต้นในความหลงใหลในศิลปะวัฒนธรรม ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังกว่าจะออกมาเป็นคอสตูมของท้าวศรีสุดาจันทร์ในเวอร์ชันของใหม่ดาวิกา พร้อมกับเปิดเผยสาเหตุว่าทำไมถึงใส่ชุดขอม ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเรามาทำความรู้จักประวัติคร่าวๆของท้าวศรีสุดาจันทร์กันก่อน โดยครูไก่ได้มีการเปิดเผยไปว่าแม่หยัวศรีสุดาจันทร์สตรีที่มีบทบาทสมัยอยุธยาตอนต้นในสมัยพระชัยราชาศรีสุดาจันทร์เป็นชื่อตำแหน่งหนึ่งในสี่ตามกฎหมายของกรุงศรีอยุธยา ซึ่งนั่นก็คือพระอัยการตำแหน่งนาพลเรือน ซึ่งตาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1998 ในสมัยพระบรมไตรโลกนาถกำหนดว่าพระมหากษัตริย์มีพระสนมเอกถึง 4 ตำแหน่ง โดยได้มีการเปิดเผยทั้ง 4 รายชื่อ ซึ่งนั่นก็คือท้าวอินทรสุเรนสนมเอกจากทางทิศตะวันตก ท้าวศรีสุดาจันทร์สนมเอกจากทางทิศตะวันออก ท้าวอินทรเทวีสนมเอกจากทางทิศใต้ และท้าวศรีจุฬาลักษณ์สนมเอกทิศเหนือ กินศักดินาถึงพันไร่ และถ้าอิงตามบันทึกของประวัติศาสตร์ของชาวฝรั่ง ได้บอกเล่าเรื่องราวของพระสนมที่วางยาพระมหากษัตริย์ ยกชู้รักของตนมาครองเมืองอยุธยา หรือในหนังสือประวัติศาสตร์อยุธยากรมพระยาดำรงก็กล่าวถึงบทบาทของศรีสุดาจันทร์ไว้ว่า ในช่วงความวุ่นวายของอยุธยาตอนต้น นักประวัติศาสตร์ภายหลังมาตีความการแย่งชิงอำนาจความวุ่นวายของอยุธยาตอนต้นเกี่ยวข้องกับสองขั้วอำนาจ ระหว่างราชวงศ์อู่ทอง หรือราชวงศ์ปทุมสุริยวงศ์หรือละโวลวปุระ ซึ่งนั่นก็คือขอมโบราณพราหมณ์และราชวงศ์สุพรรณภูมิแห่งสุพรรณบุรีตระกูลไตไทยพุทธศรีสุดาจันทร์จึงถูกสันนิษฐานไว้ว่านางคงเป็นเชื้อสายอำนาจทายาทของสายอู่ทอง ซึ่งสนมเอกทั้ง 3 คนที่เหลือนั้นมาจากสุพรรณภูมิ สุโขทัยและศรีธรรมาโศกราช และสำหรับเบื้องหลัง costume ของซีรีส์ชุดนี้ โดยคุณเหวาสไตลิสต์ผู้ดูแลควบคุมดูแลโปรเจกต์อยากได้ชุดแบบขอมละโวให้กับท้าวศรีสุดาจันทร์สวมใส่ เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของขอมละโวนั่นเองตามแบบบรรพบุรุษสายตระกูล จึงได้มีการออกแบบสร้างเครื่องแต่งกายดูเครื่องศิราภรณ์จากเครื่องทองขุดได้ในพิมายบ้าง รูปจำลักษณ์ของนางอัปสรจากที่ต่างๆ โดยมีครูบิ๊กพรพิรมเป็นที่ปรึกษาทดลองตัดกระดาษทำศิราภรณ์ส่วนต่างๆให้ลงตัวก่อนที่จะนำไปสร้างจริง มีการเลือกสีผ้าให้ดูแตกต่างจากที่เคยทำมา และพอนึกถึงโบราณคดีขอมจะนึกถึงสีน้ำตาล สีทองหรือสีแดง แต่ศรีสุดาจันทร์ในเรื่องนี้จะแต่งกายด้วยโทนสีเย็น จึงได้มีการเลือกสีน้ำเงิน และกว่าจะหาผ้าสีนี้ได้แทบจะพลิกแผ่นดินหา ชุดนี้จึงแสดงสัญญาของขอมละโวสรุปก็คือทางสไตลิสต์นั้นต้องการชุดแบบขอมละโวเพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของขอมละโวนั่นเองตามแบบบรรพบุรุษสายตระกูลของนางท้าวศรีสุดาจันทร์ที่ทางช่องวันนั้นได้ตีความจากบันทึกของฝรั่งที่ท้าวสุดาจันทร์ถูกสันนิษฐานว่านางคงเป็นเชื้อสายอำนาจทายาทของสายอู่ทอง ก็เลยมีการดีไซน์ออกมาเป็นชุดสตรียุคละโวลพบุรีมากกว่าที่จะออกแบบมาเป็นแนวชุดไทยอยุธยาส่วนรูปแบบของเครื่องแต่งกายสตรียุคลพบุรีนั้น มีการนุ่งผ้านุ่งเป็นการนุ่งผ้าคล้อยต่ำจนเห็นสะดือ โดยมีการนำผ้ามาพับจับจีบยาว มีการทิ้งชายพกไว้ด้านข้างหนึ่งของสะโพก ซึ่งอิงมาจากรูปปั้นประติมากรรม ในส่วนของทรงผมนั้นจะทำเป็นมุ่นมวยกลางสูงเป็นทรงยอดประดับล้อมด้วยเครื่องประดับทอง นอกจากนี้ก็จะมีการสวมเครื่องศิราภรณ์แต่ในครั้งนี้ผู้ออกแบบได้ออกแบบสร้างที่น่าจะมาจากรูปจำลักษณ์ของนางอัปสรน่าจะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงอำนาจของท้าวศรีสุดาจันทร์ในเวอร์ชั่นของสาวใหม่ดาวิกา รวมถึงในยุคนั้นมีการสวมเครื่องประดับนั่นก็คือกำไลต้นแขนข้อมือทั้งสองข้าง เข็มขัดมีลวดลาย สวมเครื่องกรองคอทำเป็นลวดลาย สวมใส่สังวาลไขว้กัน แล้วก็มีต่างหู ทั้งนี้เราก็จะมาเปิดแม่พิมพ์ลายของเครื่องประดับแต่ละชิ้นให้รับชมกันเป็นยังไงกันบ้างคะกับ costume เบื้องหลังของท้าวศรีสุดาจันทร์ไม่ธรรมดาเลย และถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ